นนกุลพูดฝากไปถึงท่านสสและสวกลางงานประกาศรางวัล บอกได้เวลาที่พวกท่านจะพิสูจน์อุดมการณ์แล้ว เรียกว่ายังคงดุเดือดกันทีเดียวสำหรับการลุ้นว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย แม้ว่าทางทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมีคะแนนนำที่มีสสเป็นอันดับหนึ่งแต่หลายๆคนก็ยังลุ้นว่าทางทีมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นจะได้เป็นนายกหรือไม่เพราะการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต้องใช้เสียงครึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่หมายถึงสมาชิกผู้แทนราษฎรรวมถึงสมาชิกวุฒิสภาต้องมีอย่างน้อย 376 เสียงจากเสียงทั้งหมด 750 เสียงจึงทำให้ประเด็นนี้เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากกันเลยทีเดียวล่าสุดนักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างนนกุลชานนท์ได้มีการพูดถึงประเด็นดังกล่าวเช่นกันโดยหนุ่มนนกุลได้พูดฝากไปถึงท่านสสและสวขณะขึ้นรับรางวัลหนุ่มปังแห่งปีที่งานประกาศรางวัล KAZZAWards ครั้งที่ 17 โดยหนุ่มนนกุลได้พูดฝากไปถึงท่านสสและสวว่า
จริงๆฝ่ายหญิงพูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะพูดดีไหม แต่ก็ อยากลองฟังจากมุมมองผมบ้างไหมครับ ครับ ก็จริงๆผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะท่านสมาชิกวุฒิสภา หรือว่าสมาชิกผู้แทนราษฎรที่ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ ก้าวแรกที่ท่านก้าวเข้ามาในวงการนี้ ผมเชื่อว่าทุกๆคนนั้นมีอุดมการณ์ที่แรงกล้าที่จะพัฒนาประเทศ แต่ว่าการเดินทางของท่านนั้นอาจจะประสบด้วยเหตุการณ์ต่างๆ ที่บีบบังคับให้ท่าน กลายมามีโซ่ตรวนบางอย่าง แต่นี่เป็นเวลาที่ดีครับ เวลาที่ดีมากๆ เวลาที่ทั้งโลกจับจ้องมาที่พวกท่านทั้งหมด เป็นเวลาที่พวกท่านจะพิสูจน์ว่าอุดมการณ์ที่เคยมีในเยาว์วัยของพวกท่านนั้น จะสามารถงอกเงยมาเป็นรูปธรรมได้ณโมเมนต์นี้ครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกๆท่านด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ท่านสว แต่ท่านสสที่มีโอกาสจะได้เป็น รัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
นนกุลครับ
เรียกได้ว่างานนี้หนุ่มนนกุลก็ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ